ทางด้านของกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยนะฮะเขาเตือนเกษตรกรครับให้เตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนักในระยะนี้ครับ
ค่ะ
นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงครับอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็บอกนะครับว่าจากการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้ให้เฝ้าระวังอันตรายครับจากฝนตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มครับขอให้เกษตรกรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยโดยเฉพาะสวนผลไม้พร้อมแนะนำครับวิธีการดูแลสวนผลไม้ไม้ยืนต้นก่อนเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยวิธีการตัดแต่งกิ่งที่แน่นทึบหรือกิ่งที่ไม่ให้ผลผลิตออกเพื่อให้ทรงพุ่มโปร่งไม่ต้านลมสำหรับต้นไม้ผลที่มีอายุมากและลำต้นสูงอาจตัดทอนส่วนยอดให้ต่ำลงครับรวมทั้งดำเนินการ ดำเนินดินนะครับป้องกันขังบริเวณโคนนะฮะทำระบบระบายน้ำและควรเก็บผลผลิตที่แก่ออกไปบ่มหรือจำหน่ายก่อนเพื่อลดความเสียหายและลดน้ำหนักบนกิ่งและต้นลดลงครับ
นอกจากนี้เกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจะได้รับความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังค่ะ ว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตร ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดภัย โดยจะได้รับความช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่ แบ่งเป็นข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท พืชไร่และพืชผักไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ผลยืนต้นและอื่นๆไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาทค่ะ โดยเกษตรกรสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอและสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านได้เลยค่ะ